ปั้นได้อย่างเยอะ ปึ๊บ โอ้โหสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester นะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิว skin ของลูนาล่านั่นเองเนาะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องของการแปล skill แนะนำอะไรต่างๆของลูนาล่าเนี่ย ไปดูคลิปกันก่อนได้นะ หรือกดลิงก์ใต้คลิป playlist แปล skill โปเกมอนได้เลย เราแปะ playlist ไว้อยู่นะคะใต้คลิปเลยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาดูที่ ID ของ FC กันนั่นเองก็ขอบคุณมากที่ส่ง ID มาให้รีวิวสำหรับ skin ลูนาล่า ID นี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการปั้นกันก่อนนะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับลูนาล่า ID คนนี้นั่นเองเนาะ มาดูที่เรื่องของพลังกันก่อนเลย พลังอยู่ที่1ล้าน อุ้ยปั้นไป1ล้านเลยนะ1,400,000นะ 54,183 นั่นเอง ตีบวกอยู่ที่สีส้มบวก2นะคะ12 ดาวด้วยนะฮะทุกคน แล้วก็เรื่องของอาวุธเขาจะใส่เป็นเซตนี้นะ เรื่องของ damage เรื่องของ ultimate skill อะไรอย่างนี้เนาะ จะใส่เป็นเซตนี้นั่นเอง แล้วเรื่องของ rune stone สำหรับใครที่อยากจะปั้นแล้วยังไม่รู้แนวว่าจะใส่ rune อะไรก็ดูตามนี้ก็ได้นะฮะ ก็จะใส่เป็นวอลไลท์แล้วก็เป็นชิลแล้วเป็นคิงคองนะฮะสำหรับเซตนี้นะ ถ้าใครมีสีเหลือง สีม่วง สีอะไรนี้ก็ใส่ไปก่อนได้ แต่เป็นแบบของเซตนี้เนาะ วอลไลท์ชิลแล้วก็คิงคองตรงนี้นะ ใส่ไปก่อนได้เลย แล้วก็เรื่องของชิปใส่อะไรนะฮะ ก็ใส่เซตนี้ เซตนี้ 4 ชิ้นนะ แล้วก็เซตนี้ 2 ชิ้นนั่นเอง แล้วเรื่องของ status ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าไปเท่าไหร่นะ มาดูที่ HP กันก่อนนะ HP อยู่ที่ 2 ล้าน โอ้โห จะเอาลงยังไงเนี่ย 2 ล้านเลย HP นะทุกคน 2,312,351 นะ speed อยู่ที่ 23,223 แล้วก็ Attack อยู่ที่ 473,737 พลังป้องกัน Defense อยู่ที่ 169,292 นะ แล้วก็ Special Attack 535,168 อย่างเยอะ แล้วก็ Special Defense อยู่ที่ 175,359 นั่นเองนะ ทุกคนบอกเลยว่าปั้นโหดมากสุดมากจริงๆนะสำหรับ 12 ดาวแล้ว1.4 ล้านนะคะพลังนะ แล้วเรื่องของค่าความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะครบแค่ 3 ช่องนะทุกคน เป็น Damage Reduction แล้วก็ Damage Special Attack Attack แล้วก็ HP แล้วก็ Special ช่องแรกเนี่ยเขายังไม่ครบนะ ขาดอีกแค่ตัวเดียวตัวนี้นั่นเองเนาะ แล้วเรื่องของ skill การอัพต่างๆ เนี่ย ถ้าใครที่แบบอยากจะปั้นจริงๆทำทีมหลังจริงก็ต้องปั้นอัพให้สุดๆนะฮะทุกคนมันถึงจะแบบไปสู้กับคนอื่นได้นั่นเอง แต่ถ้าเรื่องของตัวนี้ Potential เนี่ย จะอัพเฉลี่ยก็ได้นะ เฉลี่ยกันไปก่อนนะฮะ เพื่อที่จะให้เอาทีมหลักตัวอื่นด้วยเนาะ ตัวนี้มันถ้าเป็นสายฟรีหรือคนที่เพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะฮะ อันนี้เขาเล่นมานานแล้วนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของการปั้นแล้วก็ skin ถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นร่างแบบนี้นะ นี่ตอนไม่ใส่นะคะไม่ใส่ก็จะเป็นแนวเท่แบบดุดันไปเลยนะ ถ้าใส่ปุ๊บ ก็จะเพิ่ม HP 5% Ultimate Skill เนี่ยอีก 3%นั่นเอง แล้วก็จะออกแนวแบบแบ๊วๆนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอฟเฟกต์ skill ของลูนาล่าตอนใส่ skin กับไม่ใส่เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับการตอนไม่ใส่เนี่ยก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะ แต่อันนี้เราจะรีวิวแบบตอนใส่ skin ไปเลยนั่นเองเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะคะสำหรับลูนาล่านั่นเอง ตอนนี้เราก็เอาลูนาล่าใส่ skin ลงสนามแล้วนะฮะมาให้ดูเอฟเฟกต์ skill 1กันเลยเนาะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตอนใส่ skin นะฮะ Special Attack 100%ธาตุพลังจิตนั่นเองนะ ดูเอฟเฟกต์กันปึ๊บ เฮ้ย สวยนะ สำหรับระดับ SS หรือระดับ S พัอะไรอย่างนี้ ส่วนมากเรื่องของ skin อะ skill 1เอ้ย skill 2เอ้ยเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะแบบมีเรื่องของลูกเล่น มีเอฟเฟกต์อลังการกว่านะฮะสำหรับ ระดับ S อะไรอย่างนี้นะ เรามาดูที่ skill 2ต่อเลยธาตุผีนะฮะ Special Attack 160 นั่นเอง มาดู เฮ้ย สวยนะ เป็นดอกไม้ขึ้นมาเลยนะ นี่เป็นผลจาก passive มันด้วยนะสำหรับตัวที่แบบเอ้ยตีปุ๊บแล้วมาหายเนี่ย แล้วก็มาดู ulti เลยนะทุกคน ธาตุผีนะ ปุ๊บก็น่าจะหายเลยล่ะเนี่ย แรงขนาดนี้ปั้นได้อย่างเยอะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ยอลังการมาก ก็สวยทุกคนดูดิโอ้โห ดอกไม้โอ้ย เท่าไหร่นั่น5 ล้าน 5 ล้าน 7อุ้ย damage โคตรเยอะอันนี้เรายังลงด่านไปที่แบบไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน ลงด่านแค่แบบครึ่งๆของมันเองนะ อู้เยอะมากนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูเต็มๆเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเต็มๆเลยกด auto ไปให้ดูกันนะปึ๊บ ulti โอ้ย โคตรสวยอะ อลังการมากนะสำหรับโนลาล่าสำหรับ skin นี้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะมีแบบ skin อื่นๆเพิ่มเติมมาไหมอะไรอย่างนี้โอ้โหสวยมาก ถ้าใครชอบลูนาล่าเป็นแบบ main ลูนาล่าอยู่แล้วเนี่ยไม่ควรพลาดสำหรับ skin นะ โคตรสวย โอ้ย สุดจริง สวยมากอะทุกคน โอ้โหอลังการ ปึ๊บ อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย21 ล้านเหรอ21 ล้านเหรอทุกคน เอ้ย เยอะไปนะ โหดแท้ นี่ลง 19-10 นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเรื่องของเอฟเฟกต์ skill นะคะของตอนใส่ skin ของลูนาล่านั่นเองเป็นยังไงบ้างสวยไหมอลังการไหมสำหรับพี่ก็สวยนะ สวยมากๆด้วยแล้วก็อลังการมากด้วยนะคะสำหรับเอฟเฟกต์ skin ของมันนั่นเองนะ ก็ ID นี้เขาปั้นโหดจริงๆนะทุกคนยอมรับเลยว่าแบบโอ้ยเทพจริงเทพทูเทพเติม <laughs> เทพเติมของจริงนะ VIP 17 ด้วยนั่นเอง ขอบคุณมากที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ